สวัสดีค่ะโอเคกินข้าวค่ะเป็นด้น้ำพริกกะปิค่ะเมื่อนี้บอ่าผัดปลาสามรสนะคะพรอนี้ได้กินเมี่ยงปลาทูเนี่ยเมี่ยงปลานิ่นค่ะมื้อเนี้ค่ะมาๆาค่ะผักหลายหลายสตอกับมี่ค่ะเห็นบล็อกเนี่ยสตอกับมี่ค่ะเยอะแยะเลยผัก เห็นไหมคะสะตอ,ตอเต็มเลยพอนีคเคยกินหรอคะสะตอ๊ะแก <c ười> มากด้วยค่ะกินมาฟิชมาปลัฟว้าวมากมากค่ะ<ม>พักหลายๆคะ่ะ Oh, I like the jelly on the bottom. Mm hmm Oh, it's nice. Show them store, the stinky one. Oh, yeah. You've been trying before. Mm, I love this. This is a good store. Good. This is lovely. Mm. Mm. That's the best. It's crunchy. Nice. Mm. เป็นตัวย่างๆยังสินะค่ะแต่ว่ามีกระดูกพอนี่กินได้อยู่ค่ะแต่ว่าขันหั่นเป็นชิ้นนลอยๆอยังสินะค่ะแล่วมีกระดูกอะแกเก็อยวว่ก็กินค่ะอาเซดบโบนบับแฮปเดอร์โฮเฟตไลด์ได้อยู่แคนดี้แบบอีเดอรโบนไลดีแฮปเดอรสมอลพีสไลดี้อยู่คอนดี้อ๋อเป็นโตไปแล้วแต่ว่ามีก่างกินอยู่ค่ะ oh, <that> ออ mm. แซ่บนะคะนอกแต่แพงแต่ตอนค่ะ Yeah, good boy. Have <laughs> mm -hmm. you got sticky rice and um No, jasmine light today? All that oh okay jasmine rice, eh? Yeah? Mm hmm all, all the chilies in there. Mm hmm Wow. A whole deal And this is dried fish. That's how more and a half. I still get half. That's fried fish. hmm Yeah, fried. Mm. Mm before we talk about currency today yeah mm. talk about when we buy um, when we meet together yeah Right. Mm. Oh. Well, i'll say it in english and repeat in thai okay? Mm -hmm. okay so um when i first met Kenny, um the thai box to the pound was 76 76 78. Mm. that was uh, amazing i really love that party. oh I saved up about 4,000 pounds to come over on holiday And when that money when I changed it, it was a lot of money mm hmm. You had to spend when we went to Phuket and everything เจ้าว่าตอนนี้เก็มจากกระเผ้นมายๆนะคะคำนื่นปอนนที่ยุปประมาณ16-18ประมาณอยู่นะคะมัดเกียวแบบเป็นสบายเลยค่ะตอนนั้นนะคะเอาเงินมากประมาณจนแล้ว4,000-3,000-4,000ปอนด์ค่ะ แลกได้หลายขาหลับแบบเที่ยวจนเพื่อนเลยนะคะ่ะ a อ d นาเก็ตดรอปปิ้งดรอปปิ้งเนี Yeah Well you know when it was like when it was like seventy six to the pound it was a like, and you got to remember everything was so cheap then as well <c oughs> My God it was really I really couldn't believe how cheap สมัยสิบกว่าปีที่แล้วของมันก็ถูกนัหนนะค่ะของเมืองไทยเท่านั้นค่ะ That was 2004 Mm. But when England pulled out the EU, and it's a Brexit now, mm -hmm. uh, the pound has dropped so much against the bar. Mm -hmm. It's like, it, yeah, you know, like the 76 there, now it's. Um, yeah. 40. about there now. 43, 42, 43, 44ผม43นีต้ตอนแร m อังกฤษนะคะออกจากกล mm. uh, in uh, ุ่มอียูนะคะนั่นเสียข่อียูมันเสีย้ขยเออาเซียนเอเซียนยังเท่านะคะข้าออกจากกลุ่มคาเงินปนิมตตกว่าเก่าค่ะเนี่ยเ้ยผลกระทบหลายเลยค่ะ it a f f อ c t e d ล lot yeah ผลกระทบหลายเลยค่ะ that affected a lot of uh, western people <anging in the audience> คนก็โทรแบบแบบคนตังค่ะที่จะมาเที่ยวเมืองไทยนั่นนะคะะ่ะกระแสแอฟแฟก์ตลอดพี่พวกคำฮอลิเดย์ไทยแลนด์แนะเชียแล้วส่มงานมาสบอืมอืม mm hmm. คนกับนักท่องเทียนเน่ยวคือจะเงียบพักอยู่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าค่าไม่ตมันตัวค่เข้าเจ้ากับต้องใส่เงืนหลายเพิ่มขึ้นเนาะคะ่ะเนาะมาเที่ยวเมืองไทย่สินะค่ะกับจะต้องเปลืองก็เก้าไสินะค่ะข้าเจากับว่ายากมาก mm hmm. นี่ราคาคัน ผู้ใดว่าทางพูกเกล็ดทางสมุยคือเงียบแท้ก็เสียดายช่วยเหตุผลนี้นั่นแหละค่ะครามมันตกหลายค่ะข้าจอกับกตบว่าอย่ามาใส่เงินมันเปลืองนะคะ่ะนั่พูดถึงกับบานเขาเวลาแหลกเงือนสมัยก้อนก็ได้หลายเนาะคะ่ะนอ้มาเที่ยวมันกับว่ามันกับว่าได้ใส่เงินเปลืองะะขเงขื่นนะค่ะกับพวกเพื่อการกันมีผลกระทบหลายก็บ well. เสดเอฟเฟกต์อลอตวิดอาร์แอลเวลก็ต้องมีเ <a> ิธีแค่ฟูดแบบเงื่อน เือนแบบหายไปเยอะมากเลยนะคะรายได้นะคะ our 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 เพิ่นเคยตอนแรกแล้วเพิ่นเคยว่าเพิ่นบอกคอยอยากเ็ษงานเลยค่ะแบบ๋ยาอยู่แบบมั่นไปทีวิตแบบเรียบๆงา่ายๆแต่ว่าตอนนี้นะคะคิดอยากเ็ษงานนะะ่ายแล้วค่ะเงินมันมั่นจะบอกคอยอยากพ่อไปไหน,นะะแล้วค่ะแบบว่าแออเคยกินอยู่แบบว่าบ่าต้องคิดอีอย่างมากมากแบบ ตอนนี้ก็ต้องระวังขึ้นกว่าเก่านะค่ะจากเคยระวังอยู่กับต้องระวังกว่าเก่านะค่ะต้องตึงเข้มขัดหลายกว่าเก I mean, ่าก็บอกกัมีความสุขคือเก่าเหรอคะ I mean we were so lucky to buy this house when it was at the high price of t h ก็เป็นโชคดีมากๆเลยค่ะตอนซื้อบ้านนะพอมีซื้อบ้านนะคะเด็ดราคาที่ถูกแต่ไม่นานละบ้านกัถูก ไปแลกค่าเงนินกระทูงอีกนะคะโอการ้เดลลสอีกนะคะคือปอนหนึ่งแลกตอนนั้นได้เจสซกเจสิบแปดนะคะนือว่าได้รลายมากเลย If I came over to Thailand now I wouldn't be able to afford to buy a house Yeah It l l be really hard mm hmm. to have a bit of a lifestyle Yeah because the price of Thai stuff has gone up as well mm hmm. mm. ค่ะข้องกีบกับซูมขื้นน้ำน,นะคะาบานเท่านะคะผู้ใดที่เพิ่นผู้คนกเกษียณได้เงินกเกษียณบ่ค่อยล์ไน์าส่นะคะ่ะแล้วยิงมาแหลกแบบเงินค้างเงินยิงโต๊กอีกโอ้ยยิงไปกันใหญ่เลยค่ะ a n d a l so um, i e come over to live uh, so I'm on a pension uh, visa mm hmm. you have to have 800,000 baht in the bank mm hmm. So that is a lot, and you can't touch it. It's got to be there for as long as you're in Thailand. You have to have that in there yeah, every, every year, days. right Every year. Yeah, every year. Every 90 days, you've got to report to immigration. Mm -hmm. And every year, you have to show that 800 baht in the bank, yeah. which you can uh, 800,000 baht in the bank. Uh, and what other things do you have to. Uh, no. I see. Yeah. I need to care when you go. ดูวิสร์มันจะนานห้เด็กตองนี้เง <right. S 1> ินโชค <Okay. S 1> พออันนี้แบบวิส,ส,สร์วิสระเกษียนนะคะคือว่าล้ค่ะตองนีเงินโชคแปดแสนแปดซ้อนกัป็นหน่อยๆน,นะคะเนาะแต่กับว่าใดหรอค่ะแบบที่เนี่ยต้องเอาไว้หันไ a v ฮ t ทุก t ู i ล่า saving saving bank b e a u s e อ่าดูคอนดูฟาร์ไฮอินเทอร์เต That's right y e a สี่เห้แบบเป็นงานฝากแบบ กองทุนฝากยังจะพอได้นะค่ะจองฝากแบบออมทรัพย์ธรรมดาถ้าจะเอาฝากบบอะไจะออมทรัพย์ักค่ะจะต่อ s ยอะสุดว่าผมหวังคือว่าดอลลาร์จะขึ้นต g อต้า t บ h o หว t h ว่าหรืออย่างไรก็ตามด y ลลาร์จ r e ึ a น ก่อนอ๊อฟก่อนอ๊อฟกได้ท่ยเราเยอะ o u กเพ t า e ว่เรีเินไปหลายเดือนแต่ไม่คอยได้คะจากท่าเงินที่มันตกเลยค่ะเรื่อ t ข้ h a ่อน f ื่ e ก r อนเราเสีย h ง t นไปเยอะมา Because it is quite a worry, you know, if it keeps dropping down, mm -hmm. it's not a big worry. Yeah. And because, uh, as I said, uh, all the food's going up in price. Yeah. So you're kind of <laughs> losing both ways. Yeah. Mm. So if you're a Falang and you come over here, you you need at least about 80,000 b a h t a a month income no I think if if you got a family Yeah family a Thai อ a m i l y ถ้ามีครอบครัวถ้าเป็นฝรั่งที่มีครอบครัวท่อนไทยนะคะร่วมเฉลียแล้วต้งคาค่าปรกการค่านันค่านี่แหละคะ่ะซ้ำๆครอบครัวพวกเช่นนะคะ่ะต้องมีแบบประมาณเจ็ดแปดหมื่นขึ้นไ่นนะคะตั้งจะพอพ่อ จาหลายไหมคะคายยุคัก,กินบวอปันไดน,นะคะแต่ะ่าา่ายเออม,มันจะหลายอย่างต่าก้าขอบคัวแบบนี้สามีภรรยาสอ,สองคนนะคะน่าจ,จะตรงอยู่ประมาณสี่หมื่นสี่หามื่นโอเคบัตรอิ o โอเล่บอ t คับเปิดวีเวียบอลโฟติฟิวเต้าสันเดียนี้นฝรังเขากับ่านไดร่วยอย่างมากมากกะะัค่าแต่ะ่าเวลาแหลกงิ้ไหมค่ะมันจะได้หลายเท่านั้นแหละค่ะ ได้หลายเวลาเวลาอืมช่วงช่วงเวลาเงินตรงนี่ถึงเขาถึงบ่ามากกันค่ะเพราะวะ่าเกี่ยวกับค่าเงนินค่ะ mm hmm. I don't know how people can survive for who have pension but can earn a lot, don't have a lot of pension. Well, what's happening? A lot of um, uh แฟน t ้าน e ี hmm. less and less ในไทยหลายหลายคนนะคะที่แบบว่าอืมเกษียณแล้วก็เลยเงินเกษียณเ่าท่านในหลายท่านสินะค่ะราคาเ่านมันตกข้าแต่ก็ต้องกลับบ้านนะคะอาจจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ดูแบบระมัดระวังประหยัดใส่เงินหล่อเลือนพวกเงินกับกลับไปทำงานนะคะ and the reason why they're going home because they're using the 800,000 baht <yeah. S 2> in the bank I mean I I remember when a a bottle of beer was uh, w h a t 40 baht Yeah Yeah it's about 18 or 19 now I'm mm hmm. well, not too sure c if I don't drink now but น้องอัพพ่อเนี่ยจะเป็นคอยเปลืองปันไดนนะคะเพราะว่าจะบป็นคอยเอาไปเที่ยวขังนอกปันไดนแล้วกับเป็อสูบยาเบียกับกินยุกข่างเป็นปันไดน มากินเบียร์จ็ะวังกินเ่ราะไดร์ดกินได้มือละแก้วนะค่ะมือละแก้วมาเค้กป๊อปขอา้าวกระแซแกจ้ะอ่อนดีดีค่ะมาเค้กป๊อปว,ว่าไผ่หรืเนาะคะ่ะเนาะงพวกแบบคนไทยหรือว่าฝรั่งก็ต้องระวังเรื่องนึกหลือเนาะคะ่ะเนาะ This is uh, this is lovely this. I just wish it didn't have bones in it. Well very juicy, yeah. Mm, yeah. Later when falling I have to try this one. Yeah, recommend. You don't eat the skin, uh too hot. Perhaps they cover it in salt you want to fit the snow one? No, no. I have a lost my feet as well. Yeah? Mm -hmm. Is it nice? Yeah. I nearly finished. My it. I, I, finished. I nearly finished, but then, what, about an hour's time? I'll <laughs> i get will eat lie. again. Mm. I got I out go with my friend today. He's, uh, he's got his friend over from Australia. And he wants to live in Udon Thani. Tiny. So we're going out to have a little talk. And because we're going to have a. a lunch แต่ this is a late breakfast lunch for me now so I have another lunch Let's begin ข่าหมูอีกนะคะแล้วเรากินปลาแล้วเสียดายแล้วอยากให้เสียหมูมาจากออสเตรเลียค่ะอยากเกษียณอยากมาอยู่เมืองอู่ดอนนะสั่นค่ะเพิ่์ดไม่มูอ่าใช่ภรรยาได้เมียคนอุดรนนะคะก็ได้อยากมาอยู่ใกล้ๆกันค่ะเรื่องอุดรมันก็ ค่ะข้าเกียบมันกับบอคอยแพงหรอกค่มันกับบคอ,อบบคอยบุญบ,บ้านค่ะอันน้ค่ะตัวอย่ finish แ h ่ฉันจะไม่กินอุลซ์ไปเพราะฉันไม่ได้ออกไปโอเคเดี๋ยวนั่งกินแบบคนเน่อยไม่ว้าวอ้อยู่ข่อยอยู่บิฟูอะขาวจุกจิกะไรแบบเนี้ย บอกจะเทียวแบบพออันนี้นั่งค่ะก็เลยอันนี้ไปโรงเรียนน่ะค่ะกับเปลืองน้่งค่ะ <laughs> Happy <veg. c oughs> ี่ย <c oughs> มูวา่ามูเห็ดงานอยู่พัทยาเนี่ยค่ะแกเปิดร้านแกวา่างี้เนี่ย I say my friend working n a b e f e n น working Pattaya in the shop she s a d very very quiet really what at a shop or Pattaya? no Pattaya really that's because the p e o p l say the the currency again กับผนกระทบนี่แหละค่ะจากค่าเงินนี่แหละค่ะเงียบเงียบไอิริจากอีพัทยาัะลุยแล้วนะคะเนาะจะค้นทงเที่ยวหลายตลอด แต่หลายปีแล้วค่ะแล้วว่า my friend say quite a few year three three year now three four year now oh three year start to be very quiet yeah well as I said with the currency dropping less people can travel y see m a h get back to that again จ <laughs> ะมันคือดกเนาะคะ่ะเนาะท่อนกับสิเดมาเที่ยวหลายๆเมืองไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่สิมีเงินผูขนนะะขนนข้ข้าเจ้าอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะค่ะผู้ข้าเจ้าอยากมาเที่ยวมาบานเข้าน่ะกระไรหลายข้าเจ้าอยากมากข้าเจ้าขอคมันถูกขคอมันแซ่บแล้วกับทะเลก็ง,งามน้ำเพื่นกาแฟเนะี่ยมาไปเทีย่ยวภูเก็ตกับบีสม,มุยกันค่ะมันงามหนามทะเลใส,สด,สด,ด์นั่นเสดับเวทเทนพีโปรเดนเลิฟทุคามฮอลลีเดย์อในไทยแหล่ง But like the money about dropping too much. I love to know what hotel prices are now. I don't know, yeah. Because when I first came over, we stayed in hotels eh, from 2004 to 2005. Mm -hmm. It was quite expensive then. Yeah. Mm -hmm. Well, it was cheap, but. น้จำพอนี่ mm hmm. มาเที่ยวนะคะ mm hmm. ค่ะอเออเงินมันก็สูงนะคะ่นะเนาะเที่ยวแบบสบายเลยค่ะเงินพวกมากว่ากีพันนะคะว่ากี่พันปอนนะคะใส่จนได้เรือคะ่ะจนได้เรือกลับบาน Nearly Crumbs. <laughs> oh. You want pepper? Green pepper? No, nah, I'm thinking I'm going to make some room for that after. <laughs> Another lunch. Mm. I just baked beans on toast as well, but... You know, it's funny when I eat fish though. You want eat Yeah, it, You well, want well, sweet? I have sweet. Thai sweet. No, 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 now. no. I can't eat anymore. But mm. when I have fish, you mm. know always that an hour later I'm hungry again. Mm. ได aus ะฉั t <That> คุย a y บฟ e ชเจวาเวลาแกกินปลานะคะสีเฮนแกหิววายเป็นกระปลาว่าปลามันย่อยง่ายค่ะคนที่รดอนํ้ำนาเข้าก็ถึงกินกันแต่วันเดนเลคแนฟอร์มฮูไดเอเดออ้ไหมว w าตอนนี้เ e ากินมันแล o วคุณก็จะ o ิ o h ่าอ๋ออิ่มแต่ผมคิดว่า a พราะว o าเรากิ i ปลาเยอะมาก s ุณก็จะคิดว t t อ๋ออิ่ม l ค่นั้นก s พอแล้วแล้วอี e หนึ่ง a ั่วโมง e ่อม a เราจะม e a าห a เดี๋ยวคือกินได้อีกค่ะว <A baking, S 2> ัวมันมันย่อยงาน,นเนาะค่ะน้องฟาเนาะอาหารฝรั่งค่ะอาหารฝรั oh. ่งค่ะปฟานค่ะ English sausages อยากให้กินยุคค่ะแต่ว่า่อยากให้เรากินดูค่ะเพราะมันนี่ไขมันหลายมันมันบัมเบิพวกโลดบัมเบิพวกหมูอบไก่อบนะคะ่ะบางอย่างแกก็กินพวก ใส่กวอกพวกอย่งเสนะค่ะมันนั่นโนเถือกินไข่มันแสบเนาะแฮปปี mm ้แฮปปี้อีติเอ่อคอมซุปว้าโอคันฉัเร็จไม่ร็จอียเด้อ แกว่าแกเสร็จแล้วเพื่อนนั่นในสกายเสร็จกับเราค่ะถากันนเมินิสมราดรเนาะ yeah I think so that way yeah I need to cut the grass i cut one side of the grass I need to cut this side didn't see any snakes though a lot of people love and love our family and uh, don't forget uh, tell your friends and family To come and have a look at our channel and subscribe, and uh, uh, everyone counts. Even if you want to share our YouTube channel on your Facebook, mm -hmm. you can do And if you want to delete it later, it's up to you. Mm -hmm. But all the share and all that sort of thing, and the, the likes, and mm -hmm. if you all do that, it helps us rank and go higher in the ranks. More people will come. เพราะว่ <Yeah. S 2> l our channel I'll find it easier เพราะว the ranking Yeah. So if you could if you like to do that it's up to you we're not telling <Yeah. S 2> you to do that mm hmm. but if you want to share on your f a c e b อเห็นนะค่ะก็เ็นได้แบบว่าอยากแช่อยากบอกต่อนั่นสินะค่ะก็ได้นะคะแช่ของปรเพนนะคะตาบาก็ไ่ได้บอกกันเด้อค่ะเด้อแล้วแต่ผู้อยากเห็นนะค่ะกนเห็นได้กับก็ดีนะคะกบเขาพูดหลายๆนะคะ Everything at the moment is showing it's going up and up and up y e a h It, i แล a ขนมันพลั่งนะค่ะเนาะพล่งมันมันเหตุหายแบบนั้งสี่แดนเลยเนาะค่ะเนาะโปกเพนกับพญาศีมสะเห็นมันดีๆล้วค่ะแล้วก็พญาศีแบบว่าเคตุให้มีประโยชน์ที่สุดนะคะเนาะแล้วก็ถ้าอียังเพิดพลินกถือใจผู้ใดไโปรเพนกับขอทษละลายเด้อค่ะเด้อเอเซอิวิโดแอนด์ซิงหูดอนไลออดูซัมติงนีสเตอ๋อซัมติงซัมทคำอวิเดรรองติง วีเวล์แอปพอร์จายนแฟรนด์เพราะว่าคือว่าแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเลนเลนโบเมนมื่ออาชีพโบเมนมื่อโปรไหมค่ะวีนอตโปรเฟสชัวนอลน์อัลลสคับอัลเวมิสเทคกอัลลัอสล็อตซับคัมิสเทคแล้วก็พวกเพนโบเด็แพทย์ไปนะคะคือมือนีนางกินเขาก็ว่าจะคุยกันอยัางก็คุยเลยเลยไอเซวีโดนแฮงเดอร์เพ่เผอทูไลด์ดาวว่าไม่แฮงตูเซ่โอ้คือนางกินด้วยสิก็ว้าวกันไปเลยสินะค่ะโบเด็แบบว่า ต่อมาอันอันมีสคริปยังสินโนโนสคริปแยอะ The, the mm hmm. only thing is we're not editing when you see like the jumps in the in the video it means by the coughing <Yeah. S 1> or we drop something <Yeah. S 1> or suddenly someone come to the door or the maid walks past us I edit all that out mm hmm. but the rest of the time is all just as <c oughs> we're doing now แต่เวลาอ่เนี่ยปกติกาเห็ดนี่แหละค่ะว่าด็กอีางตัดออกอีอย่างมากไม่ถ้าตัดออกก็คือเวลาพบเพ้นไอ้จริงๆนะค่ะเนี่ยเ้ไอ ็อย่างเนี้ยกสิตาร์ออกเออืมกเสียลออกแล้ววันแรกเสียงดังอีอย่างสินะค่ะกสิตาร์ออกหรือว่ามีเสียงดนตรีข้างนอกเอ่อมิวสิกเอาไซด์น่คะทุกขคนออกหรือมีเสียงดนตรีก็ต้องตัดออกอีมีสินะค่ะค่ะประมาณนี้นะค่ะเนาะโอเคเราบิ๊กอัลล์ไอซิลลี่ติงกิมโตค่ะตาบานค่ะกิมโต I swear I eat more, I eat Well, I can eat more as on. well, so we're both But uh, have to say goodbye today. because it's quite long enough now for you loading Yeah, that's right, yeah. Okay, well thank you everybody for watching, and subscribe to our YouTube channel, and get your friends to come have a look yeah. Everybody share! Please, well, it's up to you I'm not telling you to, it's just up to you, but it helps us to go up in the ranks in uh, YouTube, and we'll get more subscribers. More subscribers means we will do more Okay. Let's go. Oh, okay. Okay. <laughs> okay. Bye, bye. Bye. -bye.